น้องนินา
จ๋า
ทำอะไรจ๊ะ
กำลังเล่นเกมแมวอยู่จ้า
ทำไมเล่นแต่เกมอะลูก
ไม่รู้ค่ะ
เสียงอะไรอะ
เสียงแมวกำลังกวนอยู่ค่ะ
เออทำไมเล่นแต่เกมอะลูก
ไม่รู้ค่ะ
สอบได้ที่อะไรนะ
ที่สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ดค่ะ
ภูมิใจอะดิ
ก็แล้วแต่ที่หนูชอบ
อ่ะแล้วภูมิใจไหม
ก็ภูมิใจอยู่นะ
ปีที่แล้วสอบได้ที่อะไรนะ
สามสิบห้า
เพื่อนกี่คน
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง โอ้โหเกือบตกชั้นนะลูก นี่พัฒนาแล้วใช่ไหม
พันนาเลย
พัฒนามาอยู่ได้ที่เท่าไหร่นะไอตอนเนี้ย
สิบเจ็ด
โอ้โห แล้วยังโมยังมีเวลามาเล่นเกมอีก
หรอ อืม
เหรอโอ้โหแล้วเล่นเกมจะทำให้เรียนหนังสือเก่งไหม
หนูก็เก่งอยู่แล้วนะ
เหรอโมโหไปตบแมวเลย ทำไมทำงั้นนะลูก
ก็เห็นมันพูดล้อเลียนทนไม่ได้
เอาก็มันเห็นว่าหนูเรียนเก่งมากไงได้ตั้งที่สิบเจ็ด นี่นาต้องพัฒนากว่านี้นะลูกไม่ได้เล่นแต่เกม
จ้า
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
สนใจแม่มากสุดๆเลย